Asadula คือปรากฏการณ์ของมวยไทยบ้านเราอย่างแท้จริงครับ โดย Asadula เนี่ยต่อยมาแค่ 7 ไฟต์ในรายการเดียวกับรถถัง แต่ชื่อของเขานั้นก็โดนเอาไปเปรียบเทียบกับรถถังในที่สุดครับ โดยผลงานของ Asadula เนี่ยต้องบอกว่ามีไอ้บ้าที่ไหนมันทำได้บ้างวะ ต่อย 7 ไฟต์เนี่ยเอาชนะได้หมดและเป็นการเอาชนะน็อกเอาท์ 6 ครั้งด้วย โอ้โห คือต้องบอกว่ามันโหดจริงๆนะ โดย Asadula เนี่ย สองไฟต์หลังเนี่ยคือเอาชนะน็อกนักมวยแถวหน้าอย่างยอดมวย 3 พ.ศ. พันพยัคฆ์อันนี้เนี่ยคือมันเหนือชั้นจริงๆนะ คือเตะก้านคอหลับคาเชือกเนี่ย บอกใครมันจะไปเชื่อว่าพันพยัคฆ์จะโดนเตะก้านคอน็อกคาเชือก และไฟต์ล่าสุดเนี่ยเจอกับก้องธรณีที่เขาเรียกว่าไม่ใช่นักมวยหมูนะ เป็นนักมวยที่เขาเรียกว่าอยู่ในระดับอาจที่จะไม่ได้ระดับท็อปนะ แต่ก็เป็นแถวหน้าของนักมวยไทย ขนาดซุปเปอร์เล็ก หรือว่าน้องโอที่เคยต่อยมาแล้วเนี่ย ยังไม่สามารถเอาชนะน็อกก้องธรณีได้เลย แต่ Asadula เขาได้โชว์ฝีมือเห็นแล้วว่าเขานั้นเหนือชั้นกว่าก้องธรณีทุกมิติ และไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามเนี่ย Asadula เขาก็ชกแบบเดิมครับ คือไล่น็อกหมด 6 ครั้งเนี่ย ผมไปดูมานะ เป็นนักชกชาวไทยเนี่ย 5 คน แล้วก็มีต่างชาติอีกหนึ่ง ส่วนคนที่ Asadula ไม่ได้น็อกก็เป็นชาวต่างชาติ และพอไปเปรียบเทียบสถิติการน็อกเอาท์กับรถถังเนี่ยก็เห็นได้ชัดเจนว่าเขานั้นมากกว่ารถถัง รถถังเนี่ยเอาชนะน็อกในรายการวันได้แค่ 4 ครั้ง และก็เป็นการระหว่างคิกบ็อกซิ่งกับมวยไทยผสมกันด้วย แต่ Asadula มวยไทยล้วนเลยครับ และอีกหนึ่งสิ่งที่ Asadula ต้องบอกว่าแตกต่าง แล้วก็ไม่เห็นนักมวยไทยสมัยนี้ทำก็คือการใช้แม่ไม้มวยไทย โดย Asadula เนี่ยใช้แม่ไม้มวยไทยต้องบอกว่าคือครบเครื่องนะ และมันเป็นแบบว่าคือสวยงามแล้วก็สามารถใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ คุณดูลูกอย่างขว้างจักรนารายณ์เนี่ยที่ Asadula ใช้น็อกเอาท์คู่ต่อสู้ ผมถามดินักมวยไทยสมัยนี้เนี่ยน้อยคนมากที่จะใช้ลูกนี้แล้วมันมีประสิทธิภาพ คือไม่รู้ว่าเขากล้าใช้หรือว่าเขามั่นใจในประสิทธิภาพของอาวุธอันนี้นะ แต่ถ้าเป็นคนไทยใช้เนี่ยบางคนก็พี่เลี้ยงด่านะครับว่ามึงใช้ทำไมมันไม่ชัวร์ เหมือนไฟท์กับก้องธรณีเนี่ย Asadula เนี่ยโอ้โหเขาเรียกว่าศอกกลับ คือจังหวะเสี่ยงอ่ะพี่แกใช้ศอกกลับเนี่ย ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมมองว่าเป็นสิ่งที่ Asadula แตกต่างจากนักชกมวยไทยสมัยนี้ และเป็นนักชกที่น่าติดตามอย่างยิ่ง คืออายุแค่ 22 เนี่ย แต่ฝีมือมาขนาดนี้และที่สำคัญ เขาไม่เคยแพ้ใครเลยแม้แต่ครั้งเดียว โดยนักชกรัสเซียมาที่มาจากเดเกสถานเนี่ยต้องบอกว่าสะเดาจริงๆนะ ร่างกายก็ดีแถมสูงตั้ง 180 แต่ยังสามารถทำน้ำหนักอยู่ในรุ่นฟลายเวทเช่นเดียวกับพวกรถถังซุปเปอร์เล็กน้องโอได้เนี่ย แค่นี้มันก็แสดงให้เห็นว่าวินัยนั้นเขาสูงขนาดไหน แต่ยังไงก็ คือผมก็อยากเห็นนะว่าถ้าเขาเจอกับนักมวยระดับท็อปอย่างรถถังน้องโอซุปเปอร์เล็กเนี่ย เขานั้นจะสามารถเอาชนะพวกตำนานเหล่านี้ได้หรือเปล่า แต่ยังไงก็รอชมครับ Asadula เนี่ยผมเชื่อว่า Asadula เนี่ยจะเป็นแชมป์ของรายการ ONE Championship อย่างแน่นอน และอาจที่จะไม่ใช่ 135 ปอนด์อย่างเดียวก็ได้ ในวันหนึ่งที่สมมติเขานั้นขยับเวทขึ้นไป แล้วก็นาบิลเนี่ยอาจที่จะขยับเวทขึ้นไปรุ่นเฟเธอร์เวทแล้ว ยังไงก็น่าจับตาดูครับ ยังไงเนี่ยคนนี้เนี่ยผมบอกได้เลยว่า ไม่เคยเห็นนะ นักชกชาวต่างชาติที่ต่อยมาไม่กี่ไฟต์แต่สามารถเทียบบารมีกับน้องโอรถถังซุปเปอร์เล็ก แล้วก็ยอดมวยที่เขาเรียกว่ายังต่อยอยู่ในสมัยนี้ได้ ยังไงก็ติดตามชมครับ Asadula คนนี้น่าจับตาดูจริงๆ